กันที่จังหวัดแพร่ค่ะคุณผู้ชมคะกลุ่มอาชีพตำบลทุ่งกวาวจังหวัดแพร่ร่วมแสดงความอาลัยจัดทำเสื้อสีดำและโบริบบิ้นดำแจกฟรีถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ที่ทำการกลุ่มอาชีพตำบลทุ่งกวาวหมู่หกตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่กลุ่มอาชีพตำบลทุ่งกวาวค่ะร่วมกับสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดแพร่ได้ร่วมกันจัดทำเสื้อสีดำพิมพ์ข้อความว่าขอเป็นข้ารองบาททุกชาติพร้อมโบริบบิ้นสีดำแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลทุ่งกวาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นายสมชายแสงสร้อยตัวแทนกลุ่มอาชีพตำบลทุ่งกวากล่าวว่าในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เมื่อทราบข่าวการเสด็จสวรรคตจึงได้ร่วมกับสมาชิกในชุมชนจัดทำเสื้อสีดำขึ้นจำนวน สามร้อยเก้าสิบ ตัวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านแสดงออกถึงความจงรักภักดีความร่วมมือและความผูกพันของพี่น้องประชาชนชาวตำบลทุ่งกวาวที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์